ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอโรมาโน่เผยเอเย่นดังโผล่อังกฤษคุยแมนยูพร้อมเชลซีนักข่าวชื่อดังอย่างฟาบิโซโรมาโน่รายงานว่าซูเปอร์เอเย่นอย่างฮอเก้เมนเดสกำลังทำงานหนักในอังกฤษเพื่อเจรจาดีลของเจ้าเฟลิกกับเชลซีและมานูเอลอูกาเต้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ลงตัวก่อนตลาดซื้อขายปิดตัวลงโดยที่รายหลังตัวนักเตะได้ทำการตกลงสัญญาส่วนตัวกับทีมปีศาจแดงเรียบร้อยแล้วแต่เหลือเพียงการเจรจาเรื่องค่าตัวเท่านั้นยังมีรายงานข่าวจากเลกิปสื่อเจ้าดังของฝรั่งเศสเสริมว่าตอนนี้ปารีสแซงต์แชร์กแมงตัดชื่อของมานูเอลอูกาเต้ดานิโลและนอร์ดีมูคิเอเล่ออกจากการฝึกซ้อมของทีมชุดใหญ่เรียบร้อยซึ่งเป็นผลมาจากการที่ดาวเตะทั้งสามรายเตรียมเก็บกระเป๋าย้ายออกจากปาร์คเดอะแพรงในเร็ววันนี้โดยที่มีดีลของอูกาเต้เป็นตัวชูโรงมากที่สุดส่วนทางด้านเจ้าเฟลิกซ์แม้จะไม่ได้มีข่าวพัวพันกับเชลซีมายาวนานแต่ล่าสุดด้วยสถานการณ์ตึงเครียดระหว่างเชลซีและแอตเลติโกมาดริดที่ต้องการหาทางออกร่วมกันหลังดีลของซามูเอลโอโมโลเดียนล่มลงในนาทีสุดท้ายชื่อของเจ้าเฟลิกซ์จึงถูกเสนอเข้ามาแทนที่เพื่อให้ดีลของคอนเนอร์กาลาเกอร์ที่ทีมตราหมีต้องการตัวสามารถไปต่อได้แต่ก็ดูเหมือนจะติดปัญหาที่เรื่องค่าตัวเช่นเดียวกันจึงต้องถึงมือฮอเก้เมนเดสบินมาคุยด้วยตัวเองฮอเก้เมนเดสขึ้นชื่อเรื่องการเป็นเอเย่นผู้ทรงอิทธิพลที่มีอำนาจต่อรองสูงและสามารถทำให้ซุปเปอร์ดีลเกิดขึ้นได้มากมายในโลกฟุตบอลรวมถึงยังเคยมีคริสเตียโนโรนัลโดเป็นลูกค้าคนสำคัญมาแล้วด้วยโดยเขาเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการย้ายทีมของโรนัลโดตั้งแต่สมัยค้าแข้งอยู่กับสปอร์ติ้งลิสบอนจนถึงอัลฮิลาลและล่าสุดก็เป็นผู้นำเปโดเนโตมาส่งให้ถึงมือเชลซีอีกด้วยทางการแมนยูประกาศคว้ามัตไทเดลิกจากบาเยิร์นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศเซ็นสัญญาคว้าตัวมัตไทเดลิกเซนเตอร์แบ็กทีมชาติเนเธอร์แลนด์จากบาเยิร์นมิวนิกอย่างเป็นทางการเมื่อวันอังคารที่ สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมาแนวรับจอมแกร่งวัย ยี่สิบห้า ปีจรดประกาศเซ็นสัญญาค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดเป็นเวลา ห้า ปี หรือจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเก้า โดยที่มีออปชั่นสามารถขยายสัญญาเพิ่มอีก หนึ่ง ปี ส่วนค่าตัวการย้ายทีมตามข่าวระบุว่า สี่สิบห้า ล้านยูโรบวกโบนัส ห้า ล้านยูโรการย้ายทีมครั้งนี้ทำให้เดลิกมีโอกาสได้ร่วมงานกับเอริค เทน ฮากผู้จัดการทีมปีศาจแดงอีกครั้งหลังจากที่ทั้งสองเคยร่วมงานกันมาแล้วที่อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม ต่อเนื่องกันไปเลยแมนยูประกาศเซ็นนูแซมาซาอุยจากบาเยิร์นอีกรายเอาให้หนำใจสาวกเรดอาร์มี่แมนยูประกาศเซ็นนูแซมาซาอุยจากบาเยิร์นมิวนิกอย่างเป็นทางการหลังจากการเปิดตัวมัตไทเดริกเพียงไม่กี่นาทีแบ็กจอมบุกวัย ยี่สิบหก ปีซึ่งได้สวมเสื้อปีศาจแดงหมายเลขสามจรดประกาศเซ็นสัญญาค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดเป็นเวลา สี่ ปีหรือจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบแปด โดยที่มีออปชั่นสามารถขยายสัญญาเพิ่มอีกหนึ่งปีส่วนค่าตัวการย้ายทีมตามข่าวระบุว่า สิบห้า ล้านยูโรบวกโบนัส ห้า ล้านยูโรทางนี้มาซาอุยถือเป็นอีกหนึ่งอดีตลูกศิษย์ของเอริค เทน ฮากสมัยเล่นให้อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเช่นเดียวกับมัตไทเดลิกดังนั้นการย้ายสู่ถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดหนนี้ทำให้เจ้าตัวมีโอกาสได้ร่วมงานกับกุนซือชาวดัตช์วัย ห้าสิบสี่ ปีอีกครั้ง กระหายรับใช้นายเก่ามัตไทเดลิกเปิดใจหลังเซ็นร่วมทีมแมนยูหลังเปิดตัวกับผีแดงอย่างเป็นทางการเดลิกให้สัมภาษณ์เป็นครั้งแรกทันทีว่าทันทีที่ผมได้ยินว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการผมผมรู้สึกตื่นเต้นต่อโอกาสที่ผมจะได้เริ่มต้นความท้าทายครั้งใหม่กับสโมสรที่เปี่ยมไปด้วยประวัติศาสตร์ การสนทนาดำเนินไปด้วยดีผมประทับใจวิสัยทัศน์ฟุตบอลที่ถูกนำเสนอรวมถึงบทบาทที่พวกเขามองถึงตัวผมเอริค เทน ฮากเป็นคนปลุกปั้นผมตั้งแต่เริ่มต้นอาชีพดังนั้นเขาจึงรู้ดีว่าจะดึงสิ่งที่ดีที่สุดจากตัวผมไปได้ยังไงและผมรอการได้ร่วมงานกับเขาอีกหนไม่ไหวแล้ว ผมรู้ว่ามันต้องใช้เวลาต่อการประสบความสำเร็จขั้นสูงและผมมุ่งมั่นที่จะสานต่อสถิติกับสโมสรที่พิเศษแห่งนี้ นอกจากนี้เดลิกโพสต์อำลาบาเยิร์นก่อนลงเอยกับแมนเต็ดในวันเดียวกันด้วย ถึงแฟนบาเยิร์นที่รักผมอยากขอบคุณทุกคนที่มอบความรักและการสนับสนุนให้กับผมผมใช้เวลาสองปีที่น่าทึ่งกับสโมสรที่สวยงามแห่งนี้มันถือเป็นเกียรติอย่างแท้จริงที่ได้เล่นให้กับสโมสรอย่างบาเยิร์นมิวนิกเราประสบความสำเร็จอย่างไม่อาจลืมเลือนได้ร่วมกันมันรวมทั้งการได้แชมป์และค่ำคืนของเกมแชมเปี้ยนลีกอีกหลายนัดความทรงจำนี้จะอยู่กับผมตลอดไปด้วยเหตุนี้ผมจึงจากลาสโมสรด้วยความรู้สึกที่หวานอมขมกลืนผมจะจดจำความรักและการสนับสนุนที่ผมได้รับจากเพื่อนร่วมทีมสตาฟและแฟนบอลตลอดไป การลงชื่อขอให้สโมสรเก็บผมเอาไว้เมื่อไม่นานมานี้ประทับใจผมอย่างสุดซึ้งขอบคุณทุกคนสำหรับสองปีที่น่าทึ่งผมขออวยพรให้บาเยิร์นโชคดีกับการคว้าแชมป์ได้อีกมากมายอย่างที่บาเยิร์นทำได้เสมอมา นูแซมาซาอุยฟูลแบ็กทีมแมนเต็ดยอมรับสุดปลื้มที่ได้ย้ายมาค้าแข้งกับผีแดงขณะที่ผอ.กีฬาชี้เป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมหลังจรดประกาศกับโรงละครแห่งความฝันเสร็จสรรพมาซาอุยได้เอ่ยว่ามันเป็นความรู้สึกที่เหลือเชื่อที่ได้เป็นนักเตะของแมนเต็ดและผมไม่อาจรอการเดินลงสู่โอลด์แทฟฟอร์ดด้วยการสวมเสื้อสีแดงได้อีกแล้วผมรู้ว่าผมย้ายมาร่วมทีมในเวลาที่น่าตื่นเต้นทุกคนที่ผมได้คุยด้วยมีความทะเยอทะยานตรงกันต่อการได้เห็นเราคว้าแชมป์ร่วมกันและผมสามารถรู้สึกถึงความมุ่งมั่นที่จะประสบความสำเร็จมาซาอุยเปิดปาก เอริค เทน ฮากมีบทบาทสำคัญต่อการพัฒนาการของผมในฐานะนักเตะ ดังนั้นมันจึงน่าตื่นเต้นที่ได้กลับมาร่วมงานกับเขาอีกครั้ง ผมรู้ว่าเขาคาดหวังอะไรจากนักเตะของเขา และผมจะมอบทุกอย่างเพื่อช่วยให้ทีมประสบความสำเร็จด้านแดนแอชเวิร์ธผู้อำนวยการกีฬาของผีแดงระบุถึงการเซ็นสัญญากับดาวเตะแอฟริกันว่านูแซมมาสอุยเป็นกองหลังจอมบุกที่เล่นได้ทั้งฝั่งขวาและซ้ายของแผงหลัง ประสบการณ์และความสารพัดประโยชน์ของเขาจะทำให้เขาเป็นการเสริมทีมที่ยอดเยี่ยมของเรา เขาผ่านการคว้าแชมป์มาแล้วอย่างมากมายในอาชีพของเขา เรารู้ว่านูแซมีจิตใจของผู้ชนะ ซึ่งจะเป็นคุณสมบัติพิเศษของทีมที่เรากำลังสร้างขึ้นมาเพื่อความสำเร็จอย่างที่แมนยูไนเต็ดโหยหา แมนยูเตรียมสะอื้นอดีตแมวมองเคยเตือนอย่าเซ็นมัตไทเดลิก เดอะมิเรอร์เผยเมื่อ สิบสาม สิงหาคมว่าผีแดงหวังคว้าเดลิกมานานแล้วตั้งแต่สมัยที่เขาค้าแข้งในบ้านเกิด โดยโชเซ่มูรินโญ่ต้องการฉุดเขามาสวมยูนิฟอร์มเรดเดวิลเมื่อปี สองพันสิบแปด กระนั้นก็ดีสื่อเจ้าดังกล่าวเผยว่ามาเซลบูธแมวมองของทีมโอลด์แทฟฟอร์ดซึ่งลุยฟานเก่าคว้าตัวมาช่วยงานในทีมผีแดงอยู่ก่อนแล้วแนะนำเฮียบูซึ่งเข้ามาคุมทีมต่อจากกุนซือดัตว่าอย่าเซ็นสัญญากับเดลิกเนื่องจากเป้าหมายรายนี้มีปัญหาเรื่องรูปร่างที่อ้วนง่าย อีกทั้งคุณพ่อของเขาเป็นคนที่มีน้ำหนักตัวเกินด้วย หลังตัดใจจากเดลิกแมนยูไนเต็ดซึ่งมีโอเลกุน่าโซชาคุมทีมต่อจากกุนซือโปรตุเกสหันไปทุ่มเงินเป็นสถิติ แปดสิบ ล้านปอนด์ ดึงแฮร์รี่แม็กไกวร์มาจากเลสเตอร์ในปี สองพันสิบเก้า ขณะที่เดลิกย้ายไปร่วมทีมยูเวนตุสด้วยค่าตัว หกสิบเจ็ดจุดแปด ล้านปอนด์ ส่วนบูธทำงานให้กับผีแดงจนถึงปี สองพันยี่สิบสอง แฟนผีเซ็งลุค ชอว์วืดช่วยแมนยูช่วงต้นซีซั่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกแถลงการเมื่อวันอังคารที่ สิบสาม สิงหาคมว่าลุค ชอว์แบ็กซ้ายคนสำคัญจะพลาดลงเล่นเกมลีกหลายนัดในช่วงต้นฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า เนื่องจากมีปัญหาบาดเจ็บที่น่อง ซึ่งได้รับมาจากการฝึกซ้อมช่วงต้นปรีซีซั่น นอกจากนี้ปีแสดงระบุว่าฟูลแบ็กทีมชาติอังกฤษวัย ยี่สิบเก้า ปีกำลังทำงานอย่างหนักในการฟื้นฟูสภาพร่างกายด้วยความหวังที่จะกลับมาพร้อมช่วยทีมหลังจากผ่านพ้นช่วงพักเบรกทีมชาติหนแรกช่วงกลางเดือนกันยายนสำหรับแมนยูไนเต็ดมีคิวลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกนัดเปิดฤดูกาลวันศุกร์ที่ สิบหก สิงหาคมนี้ โดยจะเปิดรังโอลด์แทฟฟอร์ดรับมือฟูแล่มทั้งนี้ฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา ชอกลับมามีปัญหาเรื่องความฟิตอีกครั้ง โดยมีสถิติลงเล่นให้แมนยูไนเต็ดรวมทุกรายการแค่ สิบห้า นัดเท่านั้น ทั้งที่ฤดูกาลก่อนหน้าลงเล่นถึง สี่สิบเจ็ด นัด แมนยูช็อกกองกลางดาวรุ่งขอขึ้นบัญชีย้ายทีมในตลาดซัมเมอร์หลังมองเห็นอนาคตริบหรี่มีรายงานว่าฮาริมาเมดบรีกองกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ยื่นคำขอย้ายทีมต่อสโมสรแล้วหลังจากที่ไม่ได้รับโอกาสภายใต้การคุมทีมของเอริค เทน ฮากนักเตะจากอะคาเดมี่รายนี้กำลังมองหาการตัดความสัมพันธ์กับยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์โดยเจ้าตัวดูตระหนักดีว่าตนนั้นไม่น่าจะมีอนาคตภายใต้การคุมทีมของกุนซือชาวดัตช์จึงนำไปสู่การขอย้ายทีมในครั้งนี้ โดยเมื่อเร็วๆนี้เว็บไซต์ The People Person ได้รายงานว่ายักษ์ใหญ่ของสกอตแลนด์อย่างกลาสโกว์เซลติกและเรนเจอร์ให้ความสนใจในตัวฮันนิบาล อย่างไรก็ตามยังไม่มีรายงานความเคลื่อนไหวที่สำคัญจากทั้งสองทีม ทางด้านแมนยูไนเต็ดนั้นได้เปิดรับข้อเสนอสำหรับกองกลางวัย ยี่สิบเอ็ด ปีอย่างเต็มที่ เนื่องจากพวกเขากำลังมองหามิดฟิลด์คนใหม่ ด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงพร้อมปล่อยนักเตะออกจากทีมทันที หากได้ข้อเสนอที่เหมาะสม หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ